ในเรื่อง เมื่อฉันพาเพื่อนไปตั้งแคมป์กันแล้วเจอเรื่องวุ่นวาย จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่ไอติมเมื่อไหร่จะถึงสักทีอะโหเดินมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย นี่มันก็ใกล้เย็นแล้วด้วยอะใช่ใช่ ไม่เป็นไรหรอก อีกนิดเดียวก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะ พวกเราก็เตรียมของกันมาแล้วเนาะ ใช่ ฉันเตรียมขนมมาด้วยล่ะ อยากให้ถึงไวๆจะได้รีบกิน โอ้ยก่อนรีบกินน่าจะได้รีบอาบน้ำรีบเล่น เล่นน้ำก่อนดีกว่า เพราะได้ข่าวว่าที่ที่ไอติมจะพาไปมีสระมีแบบว่าแม่น้ำด้วยแหละ ให้ลงไปเล่นได้ จริงดิ ฉันอยากไปเล่นจัง นั่นไง โห โล่งจังเลยอะสงสัยน่าจะเดินลงไปเล่นแบบว่าวิ่งเล่นรอบแถวนั้นได้นะเนี่ย ไปทุกคนวิ่งเลย ใกล้ถึงแล้ว ไม่ต้องพูดว่าใกล้ถึงแล้วหรอกเขาเรียกว่าถึงแล้วต้องหาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดทางผิดทาง ทางนี้ต้องหากเล่าไปเลย หูตื่นเต้นจังเลยอะ หืมบรรยากาศดีมากเลยอะ พามาตอนเย็นอย่างนี้ก็ดีนะ แต่เราคิดว่าตอนเช้าน่าจะดีกว่า อ้อย นั่นไง เผลอใช้พลังตดเลย เราเผลอใช้พลังตดเราต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ไปเริ่มดูกันต่อเลย โอ้โห สวยจังเลยเนี่ย ใช่ ดูดิ ตรงข้ามก็มีนะ แถมเต็นท์เยอะกว่าตรงนี้ แต่ว่าที่พามาตรงนี้เพราะว่าลานมันกว้างกว่า หรอ โอเค พวกนายอ่ะ อยู่กลุ่มสีอะไร ฉันให้ปลอกแขนพวกนายไปแล้ว อ๋อ พอดีพวกเราขี้เกียจใส่น่ะ แต่พวกเราจำสีได้นะ น่างั้น ไปจองเต็นท์ไม่ต้องจองหรอก อยู่ตามสีตัวเองเนี่ยแหละ เนี่ยมีชมพูแดง ม่วง แล้วก็ เอิ่มส้มเหลืองกำลังจะพูดว่าเขียวเลย เพิ่งรู้ว่าเขียวเป็นแค่ที่นั่ง อ้าวทุกคนรีบตามมาสิ คอปเตอร์ตามไม่ทันคนเดียวเลยอะ ขอโทษขอโทษฉันขาสั้นน่ะ โห สวยจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ไปจองเต็นท์กัน โอ้โห มาถึงก็มืดเลยเหรอ ยังไม่มืดหรอกนะ แต่ว่าตอนนี้เราว่าให้ทุกคนมาสำรวจก่อนดีกว่า อ้าวนะโต เราจะไปเล่นตรงไหนกันดีอะ ไปสำรวจบนบ้านหลังนี้ไหม อ๋อ ไม่เป็นไร แต่ว่าหลังๆ ถ้าเกิดว่าท้องฟ้าเริ่มออกจะสีส้มๆ แล้วให้เพื่อนๆไปเล่นน้ำกันดีกว่าไหม แล้วก็ไปกินข้าวกันตรงนั้นน่ะ อ๋อ ก็ได้นะ โอ้โห ที่นี่มันเหมาะจะเล่าเรื่องผีได้เลยนะเนี่ย เออ ทุกคนไฟบ้านเราดับ คือจู่ๆตอนแรกเราทำคลิปอยู่แล้วเราแบบกดคัดไว้พอดีจู่ๆอะไฟห้องนี้เราก็ดับ ดีที่ยังเหลือไฟตรงห้องเขียนหนังสือเราอะก็เลยเปิดไว้หน่อย โอเคนะทุกคนไปเริ่มละครต่อเลย แล้วพวกเราเดี๋ยวนะ ฉันต้องไปถามไอติมก่อน ไอติม เรามาอย่างนี้พ่อกับแม่เราจะไม่ว่าหรอ อ๋อ ฉันขอมาแล้วน่ะ แล้วนัตโต้ล่ะ ฉันขอแม่กับเพื่อนๆที่ญาติๆฉันมาน่ะ เขาก็ให้อนุญาตนะ อ๋อ ส่วนฉันเหรอ แอบมา <laughs> นี่พวกเธอ ก่อนมาที่เนี่ย พวกเธอขอมาหรือว่าอะไรเหรอ อ๋อ พวกเราขอแม่มาน่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นข้อความอะไรไม่รู้ ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะทุกคน อ้าว มีนา เธอก็มาด้วยเหรอ ใช่ ฉันก็มาด้วย โอเค เอาล่ะทุกคน ไปเล่นน้ำกัน พวกเราไม่ต้องถอดเสื้อผ้าหรอกมั้ง เพราะว่าชุดว่ายน้ำเราไม่มีอ่ะ ใช่ใช่พวกเราไม่มีชุดว่ายน้ำ อ้าว แต่เรามีอ่ะ ก็เปลี่ยนก็ได้นี่ พวกเราจะเล่นแบบใส่เสื้อผ้าลงน้ำเลย นี่เธอ พวกฉันน่ะเป็นเงือกนะ ถ้าฉันลงน้ำแล้วก็ฉันจะมีเกล็ดด้วยล่ะ โห มีนา เธอนี่ก็เป็นซะทุกอย่างจริง แปพวกเราลงน้ำกัน โห ดูดิ พวกเรานี่อยู่บนแบบ มีแค่คอปเตอร์คนเดียวอะที่แบบอยู่ในน้ำ พวกเรา <laughs> อยู่นอกน้ำ ไม่ใช่มีแค่คอปเตอร์คนเดียว นัตโต นัตโตอยู่ในน้ำ เดี๋ยวนะพวกเราอยู่แบบ พวกเราเหมือนนกอะ เออ อยู่นอกน้ำ ส่วนที่เหลือคือปลาอยู่ในน้ำ ว้าย พวกเราจมน้ำอะ ไม่เป็นไรหรอกพวกเรา เอ้ย ทุกคน เดี๋ยวนะ มีแค่พวกเรา อ้าว ฝาแฝดฉันก็ลงมาด้วยเหรอเนี่ย ใช่ ฉันลงมากับเธอตลอด โห น้ำเย็นจังเลยอะ อ้าว มิ้น เธอทำอะไรตรงนั้นน่ะ โห แต่ว่ามิ้นใส่ชุดสวยนะ จะว่าไปแล้ว อุ้ย ข้างบนมีคนมาเยอะเลย มิ้นรีบๆมาแล้ว โห ในน้ำไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เธอ ฉันหายใจไม่ออก ฉันขออยู่บนบกก่อนนะ เออ อยู่เลย อยู่เลย ใครเอาชุดมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนก่อนได้ เหมือนอาบน้ำไปในตัวแหละ อุ้ยเธอ น้ำนี้ใสมาก ไม่มีปลา ไม่มีอะไรอยู่ในน้ำเลยอะ สะอาดมาก ถ้างั้นก็ถือว่าเราอาบน้ำในนี้เลยก็ได้นะ ใช่ มีนา เธอจะตามหลังฉันมาทำไม เอ้า ก็ฉันก็ต้องว่ายตามเธอตลอดอยู่แล้วนี่นา โห เนี่ยทุกคนว่ายน้ำกันมาหมดเลยอะลงไปหาเพื่อนสักหน่อย อ้าวนัตโตะลงมากับเขาด้วยเหรอ ใช่ ฉันก็ต้องลงมาด้วยสิ เดี๋ยวฉันขึ้นบกก่อนนะ หายใจไม่ออกและตอนเนี้ย น่ะจะขึ้นบกทั้งที โอ้ยแล้วเพื่อนๆเขาลงมานี่กันหมดเลยอะ นี่ฉันจะเป็นแกะดำตัวเดียวหรือไงเนี่ยที่จะ อันนั้นคนเดียว นั้นลงมากับเพื่อนเขาหน่อยก็ได้อะ เชียบ เชียบ โอ้ย แต่ว่าฉันอยู่ข้างบนนี้คนเดียวเลยอะฉันลงมาไม่ได้ เออ นี่ไงลงมาแล้วลงมาแล้ว พวกเรามาแล้ว เออ แต่เล่นน้ำต่อกันทุกคน โห ฉันได้กลิ่นเหม็นๆในน้ำอ่ะ พอดีว่าฉันตดนะฉันขอโทษนะ เฮ้ย นาย อีตดทำไมเนี่ยสกปรก พวกเราออกจากน้ำก่อนดีกว่านะ เริ่มแล้ว เริ่มอะไรเหรอ เริ่มปวดฉี่แล้วแถวนี้มีห้องน้ำไหม ไม่มีอ่ะ ต้องไปฉี่ข้าง ต้องไปฉี่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเจอหญ้าเมื่อไหร่ก็ไปฉี่ตรงนั้นเลย โห เธอนี่ไม่ได้มาตรฐานเลย ขอโทษ ฉันต้องรอเพื่อนที่อยู่บนบกอีก เอ๊ะฉันต้องรอเพื่อนที่อยู่ใต้น้ำอีกเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเริ่มขึ้นไม่ได้แล้วเอ้ยขึ้นได้บ้างละ นี่ไงกว่าจะขึ้นได้ โห อุ้ย หนาวอ่ะ ใช่ ฉันหนาว ฉันมีเสื้อคลุมฉันไม่หนาวหรอก เอ้ยไม่ใช่หนาวดิ ฉันหนาวไม่หนาวหรอก ไปแล้วทุกคนมาแล้ว อร่อยจังเลยอ่ะ ใช่ใช่อ่ะแล้วสองคนนั้นไม่กินเหรอ พอดีว่าสองคนนั้นน่ะเป็นสองคนที่กินเยอะที่สุดแล้วล่ะ เขาก็เลยแบบว่ากินข้าวมาจากบ้านแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ อิ่มแล้วอ่ะ อ๋อ นี่พวกนายอ่ะ อะไรเหรอ ฉันจะบอกว่าเดี๋ยวไว้ตอนที่ท้องฟ้ามืดสนิทแล้วอ่ะ เดี๋ยวพวกเรามานั่งเล่าเรื่องผีกันนะ โอเค โอเคได้เลย อร่อยมากเลยอ่ะ ใช่ ใครทำเนี่ย โคตรอร่อย เอาละนะโตะทำไมไม่นั่งข้างเรา ก็ดูดิ ทุกคนนั่งเก็บที่อีกอย่างเธอนั่งข้างมีนาด้วย เออ ช่างเหอะ ช่างเหอะ พวกเราอยากจะให้ถึงตอนมืดไวๆนะ อยากฟังเรื่องผีมากๆเลยอ่ะ ใช่ใช่ อยากฟังมาก ว้าว ทุกคนกินเหลือด้วยอ่ะ ช่างเหอะ แปพวกเราไปเล่าเรื่องผีตรงนั้นกันดีกว่า โอเค เมื่อมาถึงที่นั่ง เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะจุดไฟแล้วนะ หู อุ้ยบรรยากาศน่ากลัว นายแลกที่กับนัตโตะได้ไหม ทำไมอ่ะ แลกหน่อย เออ ก็ได้ก็ได้ ตอนนี้ทุกคนก็หันหน้ามาทางที่รอบกองไฟเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะจัดเลือกให้คนใดคนหนึ่งอ่ะ เล่าเรื่องผีให้โอเคไหม โอเค แล้วใครจะเป็นคนเล่าอ่ะ ฉันมีเรื่องเตรียมมาเยอะเลยเรื่องผีอ่ะ ถ้างั้นนายเล่านะ โอเคไหม เออได้มาเลย เอาล่ะ แล้วไหนล่ะคนเล่า ฉันก็ไม่ ฮาดา นี่ไงฉันเอง ฉันเป็นคนพูดตั้งนานแล้วแหละ และฉันก็โผล่มาบนฟ้า เพื่อที่จะมาเล่านิทานให้พวกแกเฮ้ยลอยลอยบอกแล้วว่าอย่าไปยืนข้างไฟ ช่างมันเถอะทุกคน ตอนนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีให้พวกแกทั้งหลายหลายแหลกแหวกว่ายไปในน้ำฟังนะ ฉันจะเดินรอบกองไฟและเล่านิทานให้ฟัง เดี๋ยวนี้เลย มาฮ่าฮ่าชิมาละ เดี๋ยวฉันจะมาเริ่มเล่าให้ เวลาแกเล่าเรื่องผีอ่ะฉันไม่ค่อยชอบแกเวลาเล่าเรื่องผีทำไมอ่ะ มันน่าตกใจงั้นเหรอ แกชอบเล่าแบบหักมุม หักมุมไง อ้อช่างเหอะช่างเหอะเดี๋ยวมาเล่าเรื่องผีว้ายตดตดตดฉันเผลอตด เอาล่ะเริ่มเล่าแล้วนะ เรื่องนี้ฉันได้ยินจากคุณครูท่านหนึ่งมา ฮะ นายหมู แกได้ยินมาจากคุณครูด้วยเหรอ ใช่ ฉันก็เลยว่าจะเล่าออกมาให้พวกแกฟัง เอาล่ะนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานจนนิทานเน่ามีหนอนขึ้น เอ้ยเอาดีๆเอาดี เออ เอาดีๆก็ได้ กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง เด็กผู้ชาย3เด็กผู้หญิง1พวกเขาอ่ะ อยากจะพิสูจน์ความกล้าด้วยการไปลองล่าท้าผี แล้วเขาอ่ะทั้งหมดเนี่ย ก็ต่างลบหลู่ผี แล้วพอเขาอ่ะไปล่าท้าผีที่โรงเรียนหรือสถานที่ร้างแห่งหนึ่ง เขาก็เจออะไรอ่ะ เจอคนเต้นหน้าโรงเรียน เอ้ย ไม่ใช่ เล่าต่อเล่าต่อ อ่ะ เล่าต่อ อย่าทำหน้าเบื่อหน่ายนักสิทุกคน แล้วผู้หญิงอ่ะ เขาก็เป็นคนขี้กลัว เขาจึงบอกกับเด็กผู้ชายทั้งสามว่าไม่อยากเล่นแล้ว เขาก็วิ่งหนีไป แล้วตอนนั้น แล้วตอนนั้นน่ะ พอถึงวันไปโรงเรียน เด็กผู้ชายทั้งสามก็สงสัยว่าทำไมเด็กผู้หญิงไม่มาโรงเรียนบ่อยจังเลยอ่ะ พักการเรียนบ่อย เด็กชายคนหนึ่งก็พูดมาว่า ถ้างั้นเดี๋ยววันหยุดเราจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนผู้หญิงคนนั้นกัน แล้วหลังจากนั้นน่ะ เด็กผู้ชายทั้งสามพอถึงในวันหยุดพวกเขาก็ไปเยี่ยมบ้าน เฮ้ย ไฟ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  ก็บอกแล้วเป็นไง โห เสื้อฉันดำหมดเลยอ่ะต่อต่อต่อ แล้วพอเด็กผู้ชายทั้งสามไปเยี่ยมบ้านผู้หญิง เขาก็เห็นว่าแม่ผู้หญิงมารอหน้าบ้าน เขาก็บอกว่าลูกสาวอยู่ในบ้าน พอเข้าไปในห้องนอนของผู้หญิงคนนั้น ปรากฏว่าเธอนอนอยู่บนเตียง แล้วจู่ๆเธอก็ลุกขึ้นมา และชี้ไปที่หน้าของเด็กผู้ชายทั้งสามและพูดออกมาว่า ฉันจะเอาพวกแกไปอยู่ด้วย เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย หลอนเลยเนี่ย พอนายเล่าแบบไม่หักมุมมันก็หลอนจริงๆอ่ะ อ่ะลาเรื่องต่อไปดีกว่า นี่นายจะไม่ให้โอกาสคนอื่นเขาเล่าบ้างเหรอ แล้วทุกคนน่ะเตรียมเรื่องมาพร้อมหรือยังล่ะ ฉันก็อยากฟังอ่ะ เงียบเงียบไม่มีใครเตรียมมาเลย ก็ฉันไม่เคยดูเรื่องผีนี่นะ ดูแต่ละครั้งก็หลอนหมดนี่ เออ ช่างเหอะช่างเหอะ ไปไปเล่าต่อเล่าต่อ มา มีอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องสั้นๆของยายแก่คนหนึ่ง เธอน่ะจะข้ามถนน แล้วจู่ๆมีรถคันหนึ่งพุ่งมา แล้วก็โตเกียวห่อหนึ่งจ้า โอ้ยหักมุมอีกแยะ อ่ะอยากให้เล่าจริงๆใช่ไหมล่ะ โอ้ไม่เอาไม่เอาอ่ะ เวลานายเล่าน่ากลัว ให้ฉันเล่าแทนดีไหม ใครอ่ะใครพูด ฝาแฝดฉันเองอ่ะ แล้วผู้นายอ่ะไม่มีที่ฉันนั่ง ไม่มีที่ให้ฉันนั่งเลยอ่ะ ให้ฉันยืนเล่าไหมล่ะ ไม่เป็นไรฉันนั่งกับไอ้สองตัวนี้ก็ได้เอ้ยใครก็ได้เอาหมอนี่ไปนั่งที่อื่นแทนได้ไหมฉันไม่อยากมองหน้ามัน เรื่องมันก็มีอยู่ว่าที่เนี่ยเมื่อก่อนน่ะ มันเคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ผู้หญิงสิ ฉันจำผิด ผู้ชายผู้ชาย เออเออ แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาเป็นคนที่ชอบแบบว่าไปแบบว่าตั้งแคมป์ที่นี่บ่อยจนวันหนึ่งเขาตกน้ำตุย แล้ววิญญาณของเขาอ่ะก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละ เฮ้ยเล่าแค่นี้ก็หลอนแล้วนะเนี่ย ใช่ใช่เฮ้ยฉันหลอนไอ้หมอนี่มากกว่ามันอ้าปากด้วย อะไรอ่ะ ฉันก็แค่หาวอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันก็แค่หาว ไม่ได้อ้าปากอะไรทำให้พวกแกกลัวสักหน่อย อ๋ออ๋อโอเคโอเค เฮ้ยให้ดมตดซะเลยไปอะทุกคนเราคิดว่าเวลานี้เราควรที่จะนอนได้แล้วล่ะ ใช่ใช่โอ้ ขอโทษที่มาสายนะ เพื่อนในเต็นท์ฉันนอนหมดแล้วน่ะ ไม่เป็นไรนะโต เราว่าตอนนี้ยังไม่ง่วงเลยอะ พวกเราสองคนยังไม่ง่วงเลย มีอีกคนที่ยังไม่ง่วงนะ พวกเธอจะทำอะไรกันเหรอ เล่าเรื่องผีเหรอ หรือว่าอะไรเหรอ ฉันอยากฟังด้วยอะ เก็ได้นะ ฟังด้วยกันก็ได้ โอเค เธอจำได้ไหมอะว่าปีก่อนๆที่เราไปทัศนศึกษากันน่ะ ตอนนั้นฉันนอนห่มผ้าสบายมากทั้งๆที่อากาศร้อน ใช่ แต่ว่าวันนั้นน่ะฉันนอนอยู่แล้วคุณครูเขานอนกรนใส่หูฉันปวดหูมากเลยอะ ใช่ใช่แล้วตอนนั้นน่ะตอนอาบน้ำอะเขาต้องรีบอาบน้ำกันโอ้โหฉันเกือบอาบน้ำไม่ทันเขาเลยเนี่ย เฮ้ยฉันก็รู้สึกง่วงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยพวกนายเตียงพวกเรายังไม่หลับกันเลยว่าเตียงพวกนายนี่มีแค่สองคนที่ยังไม่หลับเองอ้าวแล้วทำไมล่ะไม่เกี่ยวกันเลยนี่ แต่ว่าเราขาดเพื่อนไปอีกคนนึงนะเฮ้ยพวกนายทิ้งทำไมเนี่ยโอ้ยฉันเหม็นปากแก โอ้ฉันอยู่เต็นท์นี้ก็ได้ว่ะเต็นท์เนี้ย ดีกว่าเต็นท์แกเพราะว่าเต็นท์แก ทิ้งฉัน หน่วยนายแต่งเรื่องเลยอะไม่ได้แต่งเรื่องฉันจะนอนตะแคงดูตูดเพื่อนไปวันๆ เพื่อ โอ้ย ปิดเต็นท์ด้วย นายปิดเองเด้ เฮ้ยนายไม่ต้องปิดเต็นท์หรอกยุงกัดก็ช่างมัน บริจาคเลือดให้มันหน่อยฉันขี้เกียจเปิดเต็นท์เองโอ้ยขี้เกียจจังเลยเนาะ ฉันนอนดีกว่ามันนอนอย่างนี้เหรอเนี่ย ใช่นาโต้เธอนอนก่อนก็ได้นะถ้าง่วงขนาดเนี้ย ขอบคุณนะไอติมเดี๋ยวฉันนอนก่อนละ โอเค2-3 วันไม่ได้นอนมาตลอด เธอนอนอยู่หรือเปล่าเนี่ยฉันถนัดนอนลืมตาจ้า แล้วฉันต้องนอนกับมีนาเหรอเนี่ยช่างเหอะ นอนดีกว่า เฮ้ยตอนเนี้ยเราก็ยังไม่ง่วงหรอกนะแต่เสียดายที่ฝาแฝดฉันไม่ได้มานอนกับฉันด้วยอ่ะอย่างน้อยก็เหลือแค่เธอไม่เป็นไรหรอกฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยง่วงอยู่แล้วแหละ แล้ว ตอนเช้าเธอจะทำอะไรหรอตอนเช้าฉันยังนึกไม่ออกเลยอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาฉันนึกแผนหมดเลย ตอนเช้าเราก็ตื่นมาไม่ต้องเล่นน้ำหรอกกินข้าวแล้วก็วิ่งเล่นสักแป๊บนึงแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านโอเคนะอย่างน้อยก็ยังมีรถ ใครขับรถเป็นล่ะ ก็ไอหัวไดโนเสาร์ไงหมูอะเหรอใช่มันขับเป็นมอไซค์มันยังขับเก่งเลยรถตู้มันก็ขับเป็น แล้วคนอื่นมันจะไม่ว่าหรอว่ามันขับรถ ไม่ว่ามันหรอกเพราะมันมีอันนั้นอะอะไรวะ ลืมแล้ว ช่างเถอะ เฮ้ย ถึงว่างเหรอโห ฉันยังไม่อยากให้เธอนอนตอนนี้เลยอะ ยังไม่ง่วงหรอก เสียงอะไรอะ แฮว แฮว เด็กคนไหนที่มันไม่ยอมนอนตอนกลางคืน ฉันจะจับกินให้หมดเลย จริงๆแล้วฉันอัปเกรดร่างของฉันมาเฉยๆแล้วก็จะไปแกล้งเด็กแถวนี้ให้หน่อย แฮว เต็นท์นี้นอนกันหมดแล้วเหรอ ถ้างั้นก็เหลือเต็นท์นู้นแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เห็นเงาดำตรงนั้นหรือเปล่า เห็นเห็นเห็นปิดเต็นท์ปิดเต็นท์นอนหลับให้สบายนะจ๊ะเพื่อนรักทั้งหลายเฮ้ย เฮ้ย อย่าทิ้งฉัน นายเก่งฉันจริงๆเลย เปล่าอะฉันไม่ได้แกล้ง ฉันเผลอปิดเต็นท์ขอโทษแล้วเฮ้ย เสียงมันดังอะไอ้นี่ก็นอนอยู่นั่นอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ เราเงียบก่อนดีไหม พวกนายเข้าเต็นท์ก่อน นั่นมันปีศาจแมวที่คอยจะจับเด็กกิน มันจะมาถึงเต็นท์พวกเราแล้วนะ เฮ้ยจริงดิตอนตี 3มันจะโผล่มาฮะนี่ตี 3แล้วเหรอแล้วนายอุ้มเพื่อนทำไมเนี่ย พามันเข้ามาฉันสงสาร เฮ้ยแต่เสียงมันดังมากๆเลยอะแก นี่นายเรียกมันมาใช่ไหม ก็นายบอกเองว่ามันจะโผล่มา ปกติมันไม่ได้โผล่มาให้เห็นขนาดนี้นี่มันต้องมีคนอัญเชิญมา แสดงว่าในห้องเรามันต้องมีใครอัญเชิญมาแน่ๆ ไม่รู้แหละแต่ปากไดโนเสาร์มันจะเกี่ยวคอฉันอยู่แล้วอะ เต็นท์นี้มีใครนอนหรือเปล่า ถ้าไม่มีใครนอนฉันจะจับพวกแกกิน เฮ้ย ออกไปนะ เพื่อนฉันนอน ออกไปเลย ฉันจะเอาปากไดโนเสาร์งาบแก เฮล เฮล เต็นท์นี้มีใครนอนอยู่หรือเปล่า นายคิดว่าฉันโง่เปิดเต็นท์ไม่เป็นเหรอ ฉันเปิดเต็นท์เป็นนะ บ้าเอ้ย มันมาแล้วไง ทำไงดีอะพวกนายเงียบก่อนเลยเฮล เฮล เฮลโอ้โห ตัวอย่างสูงฉันจะเข้าไปในเต็นท์ หน้าโคตรเจ็บเลย แฮบ เดี๋ยว หัวฉันสูงไปจนมาตอนนี้มันติดเต็นท์แล้วเนี่ย ฉันเข้าไม่ได้ แฮว ฉันจะเอากรงเล็บเกี่ยวไส้แกแบบนี้แหละ นี่นะนี่นะเอ้ยไส้ผีร้ายนี่ต่อยผีปิดเต็นท์ก่อนเลยเออเอาซิปออกเลยดีไหม เดี๋ยวพวกเราก็ออกไม่ได้อะสิ ไม่เป็นไรฉีกเต็นท์เอา แต่เต็นท์มันราคาแพงนะ ช่างเหอะ เฮ้ย ผีแมวนี่มันน่ากลัว มันมีเล็บด้วยว่ะ มันมาเพื่อจะฆ่าเด็กที่ไม่นอนนะสิ เสียงอะไรอ่ะ ดังมากเลยอ่ะ แต่ก็รู้สึกเจ็บคอแทนอยู่เหมือนกันนะ หู เสียงดังมากเลยอ่ะ เธอก็เอาหมวกเธอปิดหูไว้สิ หมวกฉันมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไล่ฆ่าเด็กทุกคนให้ทีเดียวเลย นี่แน่ฉันจะจัดการพวกที่อยู่ในนี้ก่อนแล้วพวกเราหนีผีแมวแล้วโฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยจะไปไหน มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะเด็กพวกนี้ เฮ้ย แต่ว่าพวกเรามีกันเยอะนี่นา อย่างนี้พวกเราถ้าเกิดพวกเราพกอาวุธมาเราก็จัดการกับมันได้เลยอะสิ ใช่พวกเรามีกันเยอะ ถ้าพวกเราต่อตัวกันทีเดียวก็สูงแล้วก็ใหญ่กว่ามันตั้งเยอะเลยนะ เออจริงด้วย มันมีแค่ตัวเดียวแล้วเราจะกลัวมันทำไม ใช่ใช่โอ้ยเจ็บหมดเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรอะไปพวกเราลุมผีแมวกัน เย้ จงตายซะผีแมวพวกเรามีกันตั้งเยอะ เฮ้ย เด็กเหรอเนี่ย เดี๋ยวพกอาวุธมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำพี่ โอ้ยพี่ขอร้องพี่ขอร้องต่อไปนี้จะไม่แกล้งแล้ว นี่แน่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 ตายซะตายซะนี่นี่ ได้ของแม่มา ตีตูดเลยนี่นี่นี่ไม้หน้าสามไม้หน้าสามเออโทษฐานที่มาแกล้งพวกเราตอนนอนนี่แน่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 อือหือลุมกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แค่คนใส่ชุดคอสเพลย์เป็นผีแมวแล้วก็มาหลอกใช้กรงเล็บฟันเด็กเอา สุดท้ายโดนเด็กโต้กลับ ว้าว แต่ว่าฉันยังง่วงอยู่เลยอะกลับไปนอนต่อในเต็นท์ดีกว่า เออ ละครเรื่องนี้อาจจะป่วนหน่อยแต่ก็ช่างเถอะนะใครอยากขอละครเรื่องอะไรก็ขอมาได้ แต่จะมีอยู่สองเรื่องที่เราไม่อยากให้ทุกคนขอมาเพราะเราทำไปแล้วนะ เรื่องแม่ลำเอียงกับเรื่องพาลูกไอ้พาแบบเรื่องไปทะเลอ่ะเออ เราทำไปแล้วนะสองเรื่องเนี้ย ก็ขอเรื่องอื่นมาแทนนะ เอาเรื่องที่ไม่ซ้ำใครนะทุกคน เอาล่ะ ไปต่อ ง่ายนอนดีกว่าเอ้ยปิดผิดเต็นท์ เฮ้ย เปิดปิดผิดเต็นท์เฉยเลย ฉันนอนต่อดีเฮ้ยนี่แน่นี่แน่พวกเราลุมตืบมันลุมตืบมันอื้ออื้ออื้อนี่แน่ฉันใช้ขาสองข้างเตะมันเลยอื้อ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  โอ้ยเจ็บจริงๆเลยหยุดก่อนหนู แค่มาแกล้ง อืออืออือนี่เนี่ย นี่เนี่ย จับเผาไฟดีไหมเนี่ย ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวแม่ด่าว่าเราฆ่าคน เสร็จแล้ว ไปดีกว่า ใช่ใช่ใช่ ไปไปไป อย่าดันแมวดิ อย่าดันผีแมวมาทางนี้ ไปเลย ไปเลย อีแก ฉันบอกไปแล้วว่าอย่าดันผีแมวไง ปล่อยให้มันนอนตายตรงนี้เลย เออเออ โอเค โอเค ไปเถอะ รำคาญว่ะ เสียสมาธิการนอนหมด ใช่ใช่ อุ้ย จะเช้าแล้วเหรอเนี่ย ที่ผ่านมาภาค 1 กับภาค 2 ฉันอุตส่าห์หลอกเด็กให้เด็กกลัว สุดท้ายโดนเด็กรุมตืบ โดนเด็กไม่สนใจ แล้วก็กลายเป็นเครื่องรางของใครก็ไม่รู้ ชีวิตมันรันทด ฉันก็แค่เป็นผีแมวน้ำเหี่ยวที่ถูกส่งมาเพื่อแกล้งเด็ก สุดท้ายดันโดนซะเอง ก็สำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนดูใหม่อ่ะ ใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยค่ะ คำถามนะ ไม่ใช่คำขอ แล้วก็ ใครที่อยากให้เราไปบ้านไอดีของใครอ่ะ ก็ส่งไอดีมาให้เรานะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านคนนั้นเลย บ๊ายบายค่ะ